สวัสดีค่ะ ชาได้เข้าร่วมโครงการ 49 วัน 49 Celeb โดย Dr.Jill นะคะ ได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาดีมากๆเลยนะคะ เหมาะกับผิวชามาก เพราะว่าผิวชาเป็นผิวที่แบบแพ้ง่าย sensitive นะคะ แล้วก็ เป็นสิวง่ายมาก เป็นผดผื่น พอสิวหายก็จะมีรอยแดงตามมานะคะ ก็หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ย ผิวชาแข็งแรงขึ้นมากๆ เวลาแต่งหน้า เวลาแบบเจอแบบมลภาวะอะไรจากอาชีพการงานชาอะไรเงี้ย ก็ดีมากผิวไม่เป็นเหมือนแต่ก่อนเลย คือผิวจะใสขึ้นเนียนขึ้น แล้วก็แข็งแรงมากขึ้นนะคะ สิวก็ไม่มีนะคะใช้ตัวนี้ดีมากๆเลย ส่วนเรื่องเนื้อเจลนะคะ ยิ่งแบบเจ๋งมากเลย คือเวลาใช้แล้วมันแบบซึมเร็วมาก แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะ เพราะชาเป็นคน หน้าค่อนข้างมันนะคะ นี่ซึมปุ๊บไปกับผิว กลิ่นก็หอมนะคะ ดีมากๆเลย ไปหาซื้อกันนะคะ